สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอนะครับ ในสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาให้ความรู้กันนะครับ อันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของ การ จับพลังพุทธคุณในพระเครื่องหรือวัตถุมงคลนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมบอกแล้วว่าศาสตร์อะไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของการจับพุทธคุณเนี่ย ถ้าเราสามารถรู้ได้นะครับ เราอย่าไปรู้คนเดียวนะครับ อะไรก็ตามที่เรารู้คนเดียวเนี่ย มันก็ยังก้ำกึ่งแล้วมันก็ยังแบบเป็นที่ที่แบบยังเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยอะพูดง่ายๆเนาะแต่ถ้าเรารู้แล้วปุ๊บเราเอาความรู้อันเนี้ยมาถ่ายทอดให้กับคนทั้งหลายที่เขาแบบอยากจะรู้อ่ะให้เขาได้นะมันจะเคลียร์ใจนะครับผมบอกแล้วศาสตร์พลังพุทธคุณจิตเชื่อมจิตของอาจารย์เอไม่เหมือนการจับพลังพุทธคุณของอาจารย์ท่านอื่นนะผมบอกนะเพราะของเราอ่ะสอนได้จริง และลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ยเป็นจริงนะครับสามารถปฏิบัติได้จริงแล้วเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็มีประโยชน์เยอะด้วยนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งเด็กมีทั้ง อายุเยอะๆอะไรเงี้ยครับที่มาเรียนแล้วก็สามารถสัมผัสพลังพุทธคุณได้นะครับแล้วในวันนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเป็น FC ด้วยเป็นเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับก็อยากจะมาศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับพลังพุทธคุณนะครับผมก็เลยบอกว่าเออโชคดีเลยนะครับเรามาสดๆเลยนะครับคือไม่มีตอนเนี้ย มาแบบน้องมาถึงปุ๊บ นะครับอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้เดี๋ยวเดี๋ยวจับเลยนะครับจับให้ FC ดูเลยได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่องนะแต่อยากให้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการจับพลังพุทธคุณนะครับแล้ววันนี้เราโชคดีมากนะครับ ได้รับเกียรติจากน้องนะครับมาเป็นเรื่องมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ทำให้เราดูนะครับ เพราะน้องก็ยังยังยังจับไม่ได้นะยังจับไม่ได้แต่อยากจะศึกษาเรื่องนี้อยากจะรู้เพราะเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาอยากรู้นะครับ ก็ขอ ขอลองลองรู้ก่อนให้อาจารย์เอสอนให้หน่อยวันนี้เป็นการสอนสดนะเรามาดูนะว่าเวลาจับพุทธคุณเนี่ย เรามีท่าทางยังไงนะครับในการวางมือการตั้งจิตยังไงเดี๋ยวผมจะสอนสดไปเลยนะครับแล้วดูดีว่าเรามาลุ้นกันว่าน้องเขาสามารถจะทำได้ไหมนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันนะพบกับน้องแอนเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
แอนนะคะ
ครับก็อยากจะรู้เนาะ
ค่ะ
ก็จะได้รู้นะเพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆนะครับแล้วแอนน้องแอนเป็นสายมูไหมเนี่ย
สายมูค่ะ
สายมูพวกไหนมั่งอะ
ส่วนใหญ่จะไปไหว้พระไหว้เอ่อพระพิฆเนศเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะเพราะว่าน้องแบบเป็นสายมู
ค่ะ
เวลาถ้าน้องถ้าสมมุติถ้าน้องอ่าเรียนรู้ไปแล้วน้องเป็นจับเป็นเนี่ยน้องจะได้เปรียบ นะครับเวลาน้องไปไหว้พระพิฆเนศไปไหว้พระหรือไปไหว้เทพต่างๆที่ไหนก็ตามเนี่ยน้องต้องเช็คก่อนในแต่ละที่นะ
ค่ะ
เช็คก่อนเพราะว่าแต่ละที่บางทีไม่มีเทพอยู่จริงหรือ ไม่มีองค์พระพิฆเนศอยู่จริงหรือไม่มี ไปไหว้พระไหว้เจ้าอะไรต่างๆเนี่ยบางทีอ่ะ ไม่เป็นเทวดาอยู่ข้างในนะแต่เป็นอย่างอื่นเป็นสัมภเวสีอยู่แล้วเราก็ไหว้วิญญาณพวกนี้ ซึ่งมันมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะเราเช็คเองได้เรารู้เลยนะทันทีว่าอันไหนควรกราบอันไหนควรไหว้เหมือนคนเหมือนกัน รู้เลยว่าอันนี้คือครูบาอาจารย์จริงที่ควรกราบหรือควรไหว้เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองผมจะสอนอย่างนี้ให้เป็นหลักคือให้เราเนี่ยเรียนเรื่องพุทธคุณแล้วเราเอาความรู้เอาเครื่องมือตัวเนี้ย ไปไปเขาเรียกเป็นตัวไปไปพิสูจน์ด้วยตัวของเราเองมันดีที่สุดใช่ไหมเรามาถามคนนู้นอย่างเราเราเราอยากรู้เรื่องพระเอาถือไปคนนู้นทีคนนี้ทีคนนี้ทีคนนี้ทีให้เขาดูให้เนี่ย เห็นไหมแต่พอวันใดวันหนึ่งเราดูเองเป็นเนี่ยมันจบ
ค่ะ
นะครับก็ไม่ไม่ต่างกันนะก็นี่ การจับลุงคุณเหมือนกันเราไม่ต้องให้คนนู้นคนนี้ดูแต่เราเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเราทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
มันก็จบ นะแล้วเราเป็นสายมูด้วย
อืม ค่ะ
เราก็จะได้แต่ของที่มีคุณภาพ
ค่ะ
เราเสียเงินไปแต่ละครั้งนะครับเสียเงินไปแล้วของที่ได้มันต้องมีคุณภาพ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหพอฟังอันนี้ปั่นกระแสกันเดี๋ยวนี้คือวงการพระเครื่องเนี่ยเขามีการปั่นกระแสเยอะ
ค่ะ
นะครับเกจิอาอาอาจารย์ต่างๆอะไรเงี้ยจริงไม่เท่าไหร่ นะครับก็คือลูกศิษย์จะปั่นกันเพื่อขายกันเยอะก็ปั่นกระแสปั่นโซเชียลกันก็แล้วแต่นะก็ว่ากันไปตามอีกเรื่องเนาะแต่ที่ผมบอกผมให้เครื่องมือตัวนี้ถ้าน้องเป็นนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าวันเนี้ยถ้าวันเนี้ยน้องโชคดีน้องทำได้
ค่ะ
นะครับน้องจะได้เอาวิชาความรู้ตัวเนี้ย เอาไปตรวจสอบเอาไปเช็คดูนะครับ ได้เลยได้ด้วยตนเองนะครับแล้วมันจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเราเป็นสายมูอยู่แล้วมันสมควรมีมีดดาบมีอาวุธตัวเนี้ยติดมือไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาเข้ากันเลยเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องอ่าว่าตามผมก่อนนะ
ค่ะ
ก่อนจะเข้าเรียนนะครับก่อนเข้าศึกษานะครับเรียนรู้
ค่ะ
จะต้องขอเข้ามาพระรัตนตรัยก่อนเนาะ
ค่ะ
ตั้งนะโมสามจบเลยตอนนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันทามิพุทธัง
วันทามิพุทธัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมัตเมพันเต
วันทามิธัมมัง
วันทามิธัมมัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมะคะเมพันเต
วันทามิสังฆัง
วันทามิสังฆัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมะทเมพันเต
ขมัตเมพันเต
ลูกขอสักการะ
ลูกขอสักการะ
บูชา
บูชา
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีพระรัตนตรัย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ลูกขอศึกษา
ลูกขอศึกษา
วิชา
วิชา
การสัมผัสพลังงาน
การสัมผัสพลังงาน
การสัมผัสพลังพุทธคุณ
การสัมผัสพลังพุทธคุณ
การสัมผัสญาณบารมี
การสัมผัสญาณบารมี
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ไม่มีเจตนาลบหลู่แต่ประการใด
ไม่มีเจตนาลบหลู่แต่ประการใด
เพื่อเป็นการศึกษา
เพื่อเป็นการศึกษา
เพื่อให้เกิดความรู้
เพื่อให้เกิดความรู้
ขอพระองค์ท่านทั้งหลาย
ขอพระองค์ท่านทั้งหลาย
เมตตาให้ลูกได้รับรู้
เมตตาให้ลูกได้รับรู้
สามารถเชื่อม
สามารถเชื่อม
กระแสญาณ
กระแสญาณ
และพลังงานในจักรวาล
และพลังงานในจักรวาล
พลังอันศักดิ์สิทธิ์
พลังอันศักดิ์สิทธิ์
ที่อยู่ในวัตถุมงคล
ที่อยู่ในวัตถุมงคล
ทุกๆชนิด
ทุกๆชนิด
ได้อย่างชัดเจนด้วยเทอญ
ได้อย่างชัดเจนด้วยเทอญ
โอเคครับ นี่ก็คือขอเข้ามานะครับ เริ่มแรกฝึกใหม่ นะครับก็ขอเข้ามาพระไตรก่อน เพราะบางคนอาจจะกลัว บอกว่าอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยไปจับพระไปเขย่าเขย่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นการปรมาส
ค่ะ ค่ะ
เพื่อความสบายใจของเรา เราขอเข้ามาท่านก่อน เพราะนี่เป็นการศึกษาเรียนรู้
ค่ะ
นะครับ แล้วขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ น้องน้องสวดปกติสวดมนต์อยู่อยู่ตลอดป่ะ
สวดตลอดค่ะ
นั่งสมาธิด้วยเนาะ
นั่งบ้าง ไม่ได้นั่งบ้างค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่า ถ้ามีเวลาก็สวดมนต์หน่อยนะครับ ปฏิบัติสมาธิเราเป็นคนดีอะไรเงี้ยนะครับมันจะได้สร้างบารมีแล้วมันจะทำให้เราน่ะสำเร็จเร็วขึ้นเนาะ
ค่ะ
นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เริ่มกันเลยนะก็อันแรกก่อนน้องเอามือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะน้องจับตามผม สมมติเป็น นิ้วชี้นิ้วโป้งนะนิ้วชี้นิ้วโป้งนะ คีบไว้ที่องค์องค์อย่างนี้อย่างนี้จับไว้ก่อนอ่ะ ปุ๊บมือก็อยู่อย่างนี้นะ แขนเราเนี่ยให้อยู่ในท่าสบายสบาย ไม่ให้แขนเนี่ยติดกับตัวนะให้มันมีช่องเล็กน้อยมีช่องเล็กน้อยก็เหมือนทิ้งดิ่งไปตรงๆแหละแต่ไม่ควรเอาไปติดอย่างนี้
ค่ะ
แล้วไม่ควรแผ่ลงไปที่ตัก
อืม
อย่างนี้นะให้อยู่ลักษณะตั้งฉากลอยๆอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่านิ้วโป้งเนี่ยกดกดไปที่องค์พระ อ่าคือไม่ไม่ไม่แตะเบาไปอ่ะพอกดไปพอประมาณนะครับพอกดไปพอประมาณปุ๊บนั่งท่าตัวตรงเตรียมพร้อมนะครับ จิตให้กำหนดความรู้สึก ไปที่องค์พระที่เราจับนิ้วชี้นิ้วโป้งเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนเป็นเลนส์ตอนนี้พลังงานจะรวมศูนย์
ค่ะ
นะครับ แล้ว ให้เราทำอย่างนี้นะ ไม่ว่าใครก็ตามที่เราอยู่กับเราเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยรอบข้างเราเต็มไปหมดเลยให้เราตัดเรื่องความอายตรงนี้ออกไปความอายก็เป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราผ่านผ่านด่านนี้ไปได้ยาก นะการเข้าฌานการทดสอบจิตให้จิตให้มันแข็งเนี่ยเราต้องผ่านการอายไอ้ความอายทั้งหลายเนี่ย เฮ้ยพอเราจะเริ่มหลับตาปุ๊บไอ้คนนี้มาดูเราอยู่คนนี้ก็มามองเราเนี่ยมันก็ไปไม่ได้พอหลับปุ๊บอู้คนนั้นกำลังมองเราอยู่จิตมันไปอย่างนั้นอีกไปกังวล
ค่ะ
ฉะนั้นพอเริ่มหลับตาปุ๊บนี่ผมจะสอนให้ฝึกจิตไปด้วย ไม่สนใจอ่ะ พอหลับตาปุ๊บ
อืม
เราอยู่ในห้องนี้เพียงคนเดียวไม่มีใครดูเราเลย
ค่ะ
นั่นนะจิตมันจะเป็นสมาธิแล้วพลังมันจะเกิดง่ายนะ แล้วจิตเพ่งไปที่วัตถุมงคลที่องค์พระ ตามดูเขาแค่นั้นเองไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันเคลื่อนมันมโนหรือเปล่าไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งสิ้น ทำจิตให้ว่างจิตให้อยู่ในฌาน เราจะต้องไม่คิดอะไรไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปชี้นำอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องไปคิด การเข้าฌานเข้าสมาธิแบบนั้นเลย ให้โล่งว่างให้เบาสบายแล้วมีหน้าที่แค่ตามดูเฉยๆ นะครับพอจิตมันเกิดพลังเกิดความเบาแล้วมันจะเหมือนสำลีอ่ะมันจะลอยอยู่ในอากาศประมาณนั้นนะครับแล้วมือเราเนี่ยมันจะเคลื่อนเองไปโดยอัตโนมัติไปตามพลังงานของวัตถุมงคลที่เขาอยู่ พลังงานที่เขาอยู่ในวัตถุมงคลเดี๋ยวเขาจะพาไปเองเราตามดู นะครับเดี๋ยวพอเคลื่อนไปพอเคลื่อนไปปุ๊บอ่าพอจูนติดแล้วผมจะให้น้องเนี่ยช่วยสะบัดมือส่งก่อน นะครับสะบัดประมาณนี้เนาะ เร็วๆแต่ต้องเชื่อมให้ติดก่อนนะ แล้วเราดูซิว่าพอสะบัดมือแล้วปุ๊บเนี่ย มันยังเชื่อมติดอยู่ไหมบางคนเนี่ยใหม่ๆเนี่ยบางคนหลุดเลย แต่ถ้าติดแล้วปุ๊บสังเกตมือเขาจะไม่อยู่กับที่เขาจะไม่อยู่อย่างนี้หรอก เขาจะแฝงเขาจะไปไปไปมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบ
อืม
วิ่งซ้ายวิ่งขวาหรือแทงอะไรเนี่ยนั่นแหละคือเราเชื่อมติดแล้ว
อืม
โอเคนะก็นี่คืออธิบาย อ้าวเรามาเริ่มกันนะให้น้องเริ่มนะโอเคนั่งนั่งท่าตัวตรงสบายสบายเออไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะเออ เริ่มเลย นี่น้องมาฝึกครั้งแรกนะผมบอกนะน้องมาครั้งแรก อืมอ่าเริ่มละ มันจะเคลื่อนไปเองนะครับไปอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ ผมบอกว่ามันศาสตร์ที่ใครๆก็ทำได้นะแต่หลายคนอ่ะเขาไม่เชื่อแล้วไม่ทำ ถ้าทำอ่ะมันทำได้ไม่ยาก บ่งบอกว่า อ่าเหมือนจิตน้องเขา มีกำลังนะเพราะเขาเข้าฌานได้เร็ว อืม โอเคน้อง เริ่มสะบัดมือ หาจังหวะที่เวลาเราสะบัด เหมือนเราพัดนะเหมือนเราร้อนนะครับประมาณนั้นเออลอง เดี๋ยวพอเขาติดปุ๊บเนี่ยมือที่เราคิดว่าเราสะบัดโดยใช้สมองสั่งอ่ะมันจะไม่สั่งแล้วมันจะไปของมันเองอัตโนมัตินะครับถึงเราไม่อยากให้มันสะบัดมันก็จะสะบัดไปเองคือตามพระที่เขาอยู่ในนั้นดูไปนะครับตามดูไปเรื่อยๆไม่ต้องตกใจอะไรอันนี้เป็นท้าวเวสนะครับเป็นท้าวเวสรุ่นหัวใจเศรษฐีรวยพันล้านถ้าเรากำทันก็กำไว้เพราะว่าการพระหลุดเออใช่มันจะได้ไม่กวนเราเพราะว่ามันอ่ะโอเคเนี่ยเราจะเห็นแล้วล่ะพลังมันมันมาแล้วน้องเมื่อยแขนเหรออ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบนะขออีกรอบขออีกรอบเป็นไงมั่งคือคือที่ที่มันเคลื่อนไปเนี่ยเราคิดว่ามันมโนไหมมันมโนไหมมันมันคิดว่ามโนหรือหรือเราทำไปเองหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ มีความสงสัยในตัวเอง
อืม
ว่าเราเราทำเองหรือมโนเองหรือไปเองแต่ก็อาจารย์บอกว่าให้
ให้ทำจิตให้โล่งให้ว่าง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันถึงเกิด
ค่ะ
แต่ถ้าเรามโนมันไม่เป็นนี้หรอกถ้ามโนอ่ะมันคือการเราทำเราทำของเราเอง
ค่ะ
แต่เนี่ยเขาเรียกว่ามันไปตามกำลังของพระไปตามไปตามกำลังของสมาธิที่มันเกิด
ค่ะ ค่ะ
นะพอเราเราเราจิตเรามีเราสงบจิตเราเข้าในฌานแล้วปุ๊บสมาธิมันเกิดพอมันเกิดมันจะเกิดเป็นพลังงานแล้วมันไปเชื่อมกับสมาธิที่อยู่ในนั้นน่ะ
ค่ะ
นะอันนั้นก็คือสมาธิเหมือนกันแต่เป็นสมาธิที่ครูบาอาจารย์ท่านอธิษฐานอัดเข้ามา
ค่ะ
เราเอาสมาธิก็เรียกว่าเป็นการเอาความดีเนี่ยไปเชื่อมกัน
ค่ะ
ถ้าเรามีความดีเราเราเอาจิตที่ดีไปอ่ะยังไงมันก็เชื่อมติดแต่ถ้าจิตไม่ดียังไงมันก็เชื่อมไม่ติดผมบอกได้เลย
อืม
นี่คือข้อดีของสายพุทธคุณ
ค่ะ
เราจะชี้ชัดเลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยอย่างน้อยคุณน่ะเป็นคนดีระดับหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
การที่คุณจะเชื่อมพวกนี้ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าคุณไม่ดีจริงคุณเชื่อมไม่ติดยังไงก็ไม่ติดนะเพราะว่ามันมันคนละอย่าง
อืม ค่ะ
นะครับเดี๋ยวหายเมื่อยแล้วขออีกรอบนะตอนนี้อันเนี้ยอันเนี้ยรอบเนี้ยอาจจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างคือผมอยากจะรู้ว่าน้องเจอพลังงานอะไรบ้างนะครับจะให้
ค่ะ
FC ดูว่าเจออะไรบ้าง
ค่ะ
เอออันนี้กำเลยก็ได้กำอย่างก็ได้แต่แต่มันจะต้องอดทนนิดนึงบางทีมันจะเมื่อยมันจะเหนื่อยแต่เราก็ต้องตามดูแต่พร้อมแล้วเนาะหายใจลึกๆสบายๆอ่ะเราเข้าบ้านนะมันจะเข้าเร็วขึ้นรอบแรกอาจจะช้ารอบสองมันจะเร็วเพราะเรารู้แล้วที่ประตูแม่งอยู่ตรงนี้ประตูบ้านมันอยู่ตรงนี้มันเร็วแล้วเห็นปะใหม่ๆก็นานอ่ะแต่ถ้าถ้าเราเข้าถูกเรารู้ประตูอยู่อย่างนี้มันก็เดินเข้าตรงเลยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้นะพลังงานที่น้องเขาเจอนะน้องก็ตามไปเลยครับดูตามดูเรามีหน้าที่ดูเขาว่าเขาจะไปไปแบบไหนตามดูไปเรื่อยๆ ทำจิตให้สบายเนาะ ให้ให้เบาให้สบายเหมือนปุยเมฆ เราอย่าไปกดจิต เดี๋ยวพอชำนาญแล้วปุ๊บ เราไม่ต้องมาสะบัดมือหรอก เขาสะบัดเองเลย เขาไปของเขาเอง อ่ะ ลอง ลอง เริ่มสะบัดข้อมือดู หาจังหวะ หาจังหวะ แล้วลองสะบัดข้อมือ อืม เออ จิตเข้าอยู่ในฌานเชื่อมไปนะ เชื่อมไปแล้วลองสะบัดเร็วขึ้นสิ โอเค อันนี้ผมเจออย่างหนึ่งแล้ว ผมเจอโชคลาภแล้ว เจอโชคลาภแล้ว พอน้องเขาฝาก อ่ะ เนี่ยโชคลาภ อืม ตามดูไปครับ ตามดูไป มันต้อง มันต้อง มันต้องอดทนหน่อยอะ เพราะว่าใหม่ๆเข้าใจอยู่บางทีมัน มันจะเมื่อยนิดนึง เริ่มเร็วแล้วสังเกตป่ะ จะเริ่มเร็วแล้ว อ่ะ อันนี้พวกแคล้วคลาดคงกระพัน เห็นไหม ยังไม่ครบนะ น้องลองอึดสักนิดนึงนะ หายใจลากหายใจสบายๆไว้ เดี๋ยวเราจะเจอทุกอย่างเลย เพราะว่ามีโชคลาภเจอไปแล้ว แคล้วคลาดคงกระพันเจอไปแล้ว อืม หายใจยาวๆไว้นะ เออ นี่ก็คงกระพัน นี่ก็แบบของน้องเขาก็อีกแบบนะ คงกระพันเหมือนเคยอีกคนหนึ่งก็จะเป็นแบบสัตว์อย่างเงี้ย นี่พวกคงกระพัน อืม อืม ถ้าเราไหวเราไม่เหนื่อย เรา เราฝืนไว้ก่อน เพราะเราจะได้รู้ เอฟ ซี ทางบ้านก็ได้รู้ไปด้วย อันเนี้ยเขาเรียกว่าเมตตาใหญ่ นะครับ ที่น้องเจอเนี่ย น้อง น้องเจอเมตตาใหญ่ แต่เพียงแต่ว่า มันยัง ช้า แต่ถ้าเกิด น้องจับจนชำนาญแล้วปุ๊บ แขนแทบหลุดนะ จะเหวี่ยงแบบแขนแทบหลุดเลยนะ เหมือนวงสวิงเนี่ยหมุนอย่างนี้เลยนะ นั่นคือเมตตาใหญ่ เขาเรียกสุดยอดของมหาเมตตา ซึ่ง อ่า ยากนะ ในยุคนี้ที่จะปลุกเสก เมตตาใหญ่ได้ ผมยังไม่เคยเจอนะ ยากมาก โอเคก็ลองสะบัดมือเร็วๆ เหมือนเราร้อนเราเราร้อนเราพัดเร็วๆเออ ตอนนี้คือใหม่ๆมันต้องช่วยส่งเขาก่อนสะบัดมือเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราชำนาญแล้วไม่ต้องไปนั่นแล้วเขาไปเขาเองอัตโนมัติ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม คือมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ ถ้ามันไม่ใช่พลังงานเราสะบัดมือมันก็อยู่ตรงเนี้ย แต่อันนี้มันมันเป็นพลังงานมันเป็นอานุภาพของของเขาจะพาไปเรื่อย เห็นไหมเขาจะพาไปเอง เจอเมตตาใหญ่แก <laughs> เห็นไหม อันนี้คือเมตตาใหญ่ เจอแล้วนะเมตตาใหญ่เจอแคล้วคลาดคงกระพัน กันคุณใสก็เจอไปแล้ว อ่ามาแล้วเห็นปะ เห็นไหมถามว่ามันไม่ค่อยมีใครเสกแบบนี้นะจริงๆบอกได้เลย โชคลาภเจอไปแล้วจะเหลือมหาสะท้อนกับกับการโรคกันภัยยังไม่เจอยังไม่เห็นมันยังคือที่น้องเขายังเข้าไปมัน ใหม่ๆมันจะผ่านจะผ่านแต่ละอันเนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าเราชำนาญปุ๊บมันจะเจอแบบรวดเดียวเร็วมาก อืมถ้าไม่เหนื่อยไหวก็ลองลากไปดูมันจะได้ความรู้ร่วมกันวันนี้ FC ก็ได้คุ้มเลย อ่าหมดแล้วหมดยังหมดก๊อกยัง
โอเคแล้ว
หมดแขนแล้วโอเคนะครับก็ขอบคุณน้องแอนเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเก่งเก่งมากนะครับเก่งจริงๆนะครับคือสามารถที่จะมาเนี่ยภายในครั้งเดียวแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งพลังงานได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมกับวัตถุมงคลเนี่ยได้เลย นะครับถือว่า อันเนี้ยคือเรามีบุญบารมีของเราพอสมควรไม่งั้นมันไม่ได้หรอกได้ยาก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อยู่แต่บางคนก็ได้ง่ายนะ
ค่ะ
แล้วก็แปลกมากไอ้คนมากับคนติดตามคนติดตามจะได้
ค่ะ
ที่มาเจอผมอะเนาะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงอันนี้เราเราเริ่มเข้าใจยังว่ามันมันมโนหรือไม่มโน
เข้าใจแล้วค่ะหมายถึงว่า คือพอจิต
คือเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราไปเนี่ยมันเกิดจากพลังงานในนี้จริงหรือเปล่าเห็นไห่มเกิดจากจิตล้วนๆเห็นป่ะ
ใช ค่ะ
คือพอเราเชื่อมปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาพาของเขาไปเองเห็นไหมเพราะผมจะบอกเสมอว่าเราเราอย่าไปชี้นำ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปทำอย่าไปนั่นแต่ที่ผมบอกว่าผมให้สะบัดมือน่ะก็คือมันกรณีที่เรายังใหม่อยู่
ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องกระตุ้นของก่อน นะต้องกระตุ้นให้เขาให้เขาแบบเออมันมันแบบเริ่มเริ่ม
อืม ค่ะ
แบบเข้าใกล้เร็วขึ้นประมาณนั้นน่ะแต่ถ้าเรา
ค่ะค่ะ
ชำนาญแล้วเนี่ยปุ๊บไม่ต้องแล้วจับปุ๊บมันไปเองอัตโนมัติเลย
ค่ะ ค่ะ
มันจะวิ่งเดี๋ยวมันแทงหน้าแทงซ้ายแทงขวาวิ่งขึ้นบนวนอยู่ที่หน้าอะไรก็แล้วแต่นั่นนะมันจะออกมาตามรูปของพลังงานของวัตถุมงคลนั้นๆเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านเสกมายังไงเราก็จะจะได้รู้แบบนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
เสกเมตตามาเราก็จะเจอเมตตาเสกคงกระพันก็จะเจอคงกระพัน
ค่ะ
นะเพราะว่าในพลังงานที่อยู่ในวัตถุมงคลพระเครื่องเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นพวกนี้อยู่แล้วมันมี
อืม
เมตตาแก้วกล้าคงกระพันโชคลาภกันคุณไสยมหาสะท้อนอะไรเงี้ยทำน้ำมนต์ได้การลงไฟเนี่ยมันจะมีอยู่แค่นี้เอง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็เป็นกันถือว่าโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะดีไหม
ก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์สำหรับ สำหรับหนูสำหรับแอนว่าทำไมไปได้ไงแล้วแบบว่าคือก็ไม่ไม่รู้ว่าคือมือ
เออ
เป็นอย่างนี้คืออยู่ก็ก็ไปเองเป็นคืออะไรก็งงงงมือตัวเองว่าไปได้ใช่งงค่ะงง
เออ <laughs> งงไหม งงไหม งั้นไปได้ไงไม่รู้นะแปลกประหลาดดีดีแท้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องเขาเป็นคนเรียบร้อยเนาะเขาก็เราอาจจะดูว่าน้องเป็นคนเรียบร้อยจริงๆ แล้วก็ดูมันก็เลยดูแบบว่า เวลาจับอะไรมันจะดูนุ่มนวลไง แต่ไปเจอสายห้าวสายแข็งอ่ะนะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
แบบใส่เหนียวเหมือนกันเลยนะ มันไปเองนะ
ค่ะ
มันไปตามนั้นเลยนะครับ ไปตามเขาเรียกว่าไปตามจริตของเราเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณน้องแอนนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี ทางบ้านเราได้ได้เห็นกันพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็คือฝึกตามตามที่น้องแอนทำที่ผมสอนได้เลยนะ นะครับ ไม่สบายใจรู้สึกว่ากลัวปรมาสหรือเปล่า ขอเข้ามาพระรัตนตรัยซะก่อนนะครับ ก็ได้ นะครับ ทุกครั้งที่เราจะฝึกนะครับ ขอขอเข้ามาท่านก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มฝึก แล้วก็เวลาฝึกก็ดูท่าผมเนี่ยพื้นๆดูตามนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้แบบ ไปได้เร็วเนี่ย ส่วนมากอ่ะจะ เอฟ ซี เนี่ยจะมาสวดมนต์เพราะผมจะปลุกเสก จะอัดพลังเข้าตัวให้ให้แต่ละคนก่อนนะครับ เสริมมงคลให้แต่ละคนก่อนมันก็จะ อ่ะไวขึ้นนะครับ แต่บางคนก็อยู่ที่บ้าน แค่อยู่ที่บ้านปุ๊บดูก็ทำได้เนี่ยวันนี้ใน YouTube เนี่ยก็ดูแค่ดูมาบอกอาจารย์ผมลองทำดูทำไมมันได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ครั้งเดียวเขาก็ได้เหมือนกัน
แกดู YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ดูจาก YouTube แล้วก็ฝึกตามเขาก็ทำได้
ค่ะ
นั่นก็ถือถือว่าเป็นเป็นประโยชน์นะ เป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็ถือว่าโชคดีของแต่ละคนที่ทำได้ แล้วก็เป็นโชคดีของน้องด้วยนะ ไปฝึกต่อเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าจะมาลงเรียนกับอาจารย์เอก็ยินดีนะครับ เนี่ยกำลังตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบกว่าคนนะครับ ที่ยังตกค้างอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็รอจังหวะที่เราเคลียร์งานเคลียร์อะไรให้จบก่อนนะก็จะเปิดในห่วงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์เอพลังทุกคุณนะครับ
ค่ะ
น้องแอนนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะให้อาจารย์เอด้วยนะ จะได้มีคลิปดีๆนะครับ อ่ามาให้พวกเราได้ชมกันต่อไปนะครับ ก็วันนี้สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ